สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ โอเคได้มาอีกหนึ่งต้น แล้วก็ save ไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าตัว duplicant คนที่สิบของเราเนี่ยก็ใกล้จะเดินทางมาละ อาหารรอบนี้อาหารเราแน่นมากเพราะว่าอย่างที่บอกผมให้ความสำคัญกับบล็อกค่อนข้างเยอะมากๆทำให้โอกาสรอดชีวิตของเราในรอบนี้ผมว่าค่อนข้างสูง ถึงแม้ว่าตัวตอนนี้เราจะมีต้นนี้แค่สิบห้า สามสิบห้าต้นนะ แต่จริงๆแล้วพอเรามี farm station เนี่ยเท่ากับว่าเราจะคูณสองมันเข้าไปครับ นี่แหละคือทางที่ถูกต้องในการเล่นสาย hard mode ก็คือเราต้องใส่ปุ๋ย อืมอ่ะผมลืม อ๋อ น่าจะได้แหละจากนั้นก็เตรียมเลยครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ seed มา อืม การผลิต mud bar พวกนี้มีปัญหาเนี่ยเห็นไหม มันมีเชื้อโรคครับ เราต้องเอาไปทอดแล้วคนงานผมเนี่ย ถ้าไปหยิบพวกนี้มันก็จะเหมือนติดเชื้อโรคอ่ะ โอเค วันที่ยี่สิบเอ็ดกับพนักงานคนที่สิบ เราควรมี farming มาช่วยเพิ่มครับ แล้วเราก็มี choice เดียวนั่นแหละ โอเคนิสเบสมาเลย เราจะต้องให้เขาอยู่คนละกะกับกับแฟรงกี้นิสเบตเนี่ยสามารถทำฟาร์มได้ครับ เพราะว่า skill เขาค่อนข้างสูง ช่วยสามารถช่วยตัวแฟรงกี้ได้เหรอ แล้วเราก็จะ up skill ของนิสเบตเนี่ยก็คือเน้นไปที่การปลูกผักไปก่อนเพื่อให้ได้การไล่รับเมล็ดเนี่ยสูงขึ้นโอเคตรงนี้เราอาจจะต้องเว้นไว้เป็นบันไดทางขึ้นลง เพราะว่าเรามีชาวสวนเพิ่มนะครับ เราก็เลยสามารถเพิ่มจำนวนแปลงผักได้ โอเค เราจะเริ่มหยุดผลิตมัดบาร์ตอนนี้ โอเค ค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรามีสิบคน โอเค ยังได้อยู่ ทำห้องนอนเพิ่มซะหน่อย แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น Great Hall ซะเลย แล้วทำตรงนี้เสร็จก่อนเพื่อกันไม่ให้พวกนี้มันออกมาด้านนอกนะครับ โอ้โอ ผมว่าเรา อาจจะต้องตัดทิ้งก่อน เพราะว่าเดี๋ยว ห้องน้ำเราจะไม่มีน้ำฝัดละ เดี๋ยวเราจะเลี่ยราดกันแล้วเชื้อโรคมันจะหลุด ออกมาด้านนอก ตอนนี้คือผมสังเกตผมคือผมรักษาสุขอนามัยมาก น้ำที่มีเชื้อโรคเนี่ยแทบจะไม่ออกมาด้านนอกเลยครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวต้องระวังนิดนึง เทคโนโลยีถัดไป เอ่อ ตอนนี้เนี่ยเรามี grooming เรามีที่เลี้ยงปลา เรามีระบบไฟฟ้าเหรอ ผมมองว่าเราน่าจะต้องใช้อันนี้ครับ ระบบ automation สำคัญมากตรงนี้ เอาไว้ก่อนแล้วกันตัวนี้ ทำไมยังเมตรเมตรอ่ะ ไม่ทัน What คือน้ำมันหมดเหรอ โอ้โห แล้วตรงนี้เราก็แย่เลยครับ น้ำ โอ้ผมอุตส่าห์ ตั้งใจ แต่ว่า อืม ผมว่าเราอาจจะต้องโหลด save อาจจะต้องย้อน save กลับไปหน่อย จำเป็นมากจริง เพราะว่าไม่งั้น ถ้าเราปล่อยให้อาหารเชื้อโรคอาหารท้องร่วงเนี่ย มันระบาดใน colony เราอะ ตัวละครของเราจะเริ่ม เขาเรียกว่าท้องเสียบ่อยเกินไป แล้วการท้องเสียเนี่ยจะทำให้เขา ไม่ค่อยดีต่อการทำงานของเรา ทีนี้เราต่อตรงนี้แล้วก็ ตัดตรงนี้ เพื่อเอาน้ำสะอาดเข้าระบบก่อน โอเค เดี๋ยวมันล้น เดี๋ยวเราค่อยปล่อยออกครับ แล้วก็เทคโนโลยีถัดไป ผมมองไปที่นี่ครับ การ โอ้ เดี๋ยวนะ อืม automation ก็จำเป็น นะ automation นี่แหละ โอเค เปลี่ยนพวกนี้เป็น Great Hall ซะ โอเค ทุกอย่างไปได้สวยมาก รอบนี้คืออาหารเราไม่ขาดแคลนเลย สบายครับรอบนี้ อ้าว มันไปกินเหล็กจากตรงไหนอีกอะ ไม่ไหวแล้วนะ มันไปกินเหล็กจากตรงไหนอะ เป็นมื้อค่ำไปซะ จริงแล้วเราควรจะมีคนทำฟาร์มตลอดเวลานะเนี่ย แต่นิดเบ็ดไปไหน อันนี้คือโหมด life support เหรอ ลดความสำคัญมันลงครับ เพราะว่าชาวนาเรา ชาวนาเราไม่เป็นอันทำกินทำงานทำการเลย จริงๆไม่ต้องลดความสำคัญก็ได้ เราเราเพิ่ม คือคือเราเพิ่มอันนี้เป็นหกดีกว่า เพราะว่า ยังไงซะ ตัว duplicant ที่ไม่ใช่ชาวนาก็คงไม่มาทำอะไรตรงนี้หรอก อันนี้ก็ปรับเป็นห้าได้ โอเค พนักงานคนที่สิบเอ็ดในวันที่ยี่สิบสี่ คนนี้แล้วกัน เป็น mechanic โอเค ทีนี้อาหารของเราก็น่าจะ ดีขึ้นเป็นระยะระยะครับ ผมมองว่า มีวูดนี่ก็น่าสนใจ โอเค เดี๋ยวเราทำบ่อเลี้ยงปลาตรงนี้กันครับ โอเค บ่อเลี้ยงปลาขนาดมาตรฐาน แล้วก็ย้ายปลามาที่ ในบ่อฝั่งนี้แทน ตอนนี้เราไม่มีสาหร่ายเมล็ดอย่างเดียวที่เรามีเนี่ยก็คือบล็อก ซึ่งบล็อกเนี่ยเราก็ยังไม่พอใช้เลย ดังนั้นถ้าเราจะเลี้ยงปลาเนี่ยผมอาจจะต้องใส่เป็น เมล็ดเมโลไปก่อน อ่าไม่ได้อีก ต้องใช้ sleet wheat เท่านั้น โอเคงั้นก็ทำบ่อไว้ก่อน <laughs> อาหารเราเริ่มขาดแคลนอีกแล้ว แต่ว่าดินกับน้ำเรากลับมาแล้วครับ โอเค เทคโนโลยี เทคโนโลยี เทคโนโลยีที่เราต้องการถัดไปน่าจะเป็น automation ครับ automation พวกนี้ แล้วก็ตัวนี้นี่ที่ผมต้องการ ผมบอกเลยนะว่าผมมาเพื่อสิ่งนี้ ใช่ครับ นี่คือ ชายบัค เป็นสิ่งที่ ดีที่สุดแล้วในเกมนี้ ไป ไปเอาชายบัค ไปเอาชายบัคมาเข้าห้องครัวเพื่อฆ่าเชื้อโรคกันเถอะ <laughs> ใช่ครับ ในในเมื่อมัดบาร์มันมีเชื้อโรค เราก็เอาชายบัคมาปล่อยซะเลย ปกติแล้วจะเป็นจะเป็นปกติมากเลยที่ผมจะใช้ สูตรนี้นะครับในการ เล่นเกมนี้ โอเคผมว่าเราน่าจะได้เวลาอัพ skill ของเราซะหน่อย อย่างแรกเลยคือจีนเนี่ยมีสอง skill ใช่ไหมผมจะให้เขา อัพจนสุดไปเลยสำหรับสายขุดแล้วเดี๋ยวค่อยอัพน้ำหนักทีหลัง ส่วนฮัสสันเนี่ยฮัสสันจะเน้นไปที่ การสร้างดีไหมยังเอาไว้ก่อนแล้วกัน ลินซี่ไปที่ field research ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจัดการกับพวกจีเซอร์ละ ส่วนเบิร์ดเนี่ยเบิร์ดก็มีวิจัยนะ มีฟาร์มผักด้วย เอ๊ะเอามาดีไหมนะ แต่ skill เขาน้อยไปหน่อย ดูอัสคันเนี่ย ถ้าผมจำได้ว่ามีอีลี่ที่ อ๋อ ยังไม่ได้เหรอ โอเค อีลี่เดี๋ยวรอ อีกอีกเวลหนึ่ง คาทาลิน่าล่ะ คาทาลิน่าเป็นช่างก่อสร้าง คามิลี่ คามิลี่คนนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะเรียน Electric Electrical Expert ให้เขา ส่วนเบิร์ดเนี่ย เบิร์ดนี่เอาไงกับเขาดีอะ skill science เขาก็ไม่สูงมาก แต่ Machinery เขาสูงอยู่นะ แฟรงกี้เหรอ แฟรงกี้เรียน skill ปลูกผักเลยครับ ควินอ่า skill ทำครัว เอ่อฮัตสันผมเรียนแบกของขั้นสองแล้วกัน โอ้ ผมลืมแล้วเนี่ยวันที่วันที่ยี่สิบเจ็ด โอเคเราน่าจะได้แค่คนนี้ครับ เป็นพ่อครัวคนใหม่ของเรา คุณเทอร์เนอร์ คุณเทอร์เนอร์จาก Pirate of the Caribbean หรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วก็เทอร์เนอร์อยู่ไหน อัพ skill grilling ไปเลยครับ ทำการแยกระบบไฟฟ้าเส้นหลักกับเส้นรองได้เลย โอเค เราเข้ามาถึงในโซนตรงนี้เรียบร้อยแล้ว โอ้ ข้างล่างนี่มีล้ำด้วย อยากเลี้ยงล้ำจังเลย <laughs> อยาก เอ้า อ๋อ นึกว่าหาย ยังอยู่ โอ้ โชบอย โอเค เราจะเลี้ยง พาคูด้วยสาหร่ายครับ โอ้ มีสองอันเลยอะ แล้วก็มีแฮชให้เราเลี้ยงด้วยล่ะ มีล้ำอยู่ข้างล่างนี่สองตัว น่าสนใจมากๆ ผมอยากได้มีมิลเลตมากเลย แต่ผมยังไม่เห็นนะ ตรงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอุณหภูมิได้ แล้วก็นี่นี่ <laughs> อันตรายมาก ตรงนี้ เอ่อ เราน่าจะต้องการเทคโนโลยี เดี๋ยวรออันนี้เสร็จ ผมว่ารอไม่ได้ละ น่าจะต้องเรียนอันนี้ก่อน สิบสองคนนะ สี่ สี่ สอง แปด สี่ แปด สิบหก โอเค เราได้สิบหกคนอยู่ ยังไม่ต้องทำเพิ่มครับ ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพักกันไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ